ส่งต่อให้กับอีกหนึ่งผู้นำประจำงานครับแม่ครัวหอมหวนเทพรุ่งเรืองหอมหวนบอดแฟนครับ
หอมหวนคำควรออดอ้อนแทนเพลงร้องกล่อมบรรเลงแฟนเพลงจงโปรดเห็นใจ ด้วยความรักยิ่งสิ่งที่ร้องออกมาจากใจ วันนี้ได้มารับใช้ฝากไว้ในใจ หอมหวนเทพรุ่งเรือง
หอมหวนบอดแฟนครับหอมหวนเทพรุ่งเรืองเฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ สวดสวดพี่น้อง เย้
เอามากับมาฟอนจังบ่หนาว
กล่าวกุมวันทาลูกขอขมาไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงช่วยเนรมิตให้แฟนคลับจงลง เสียงที่อ่อนอ่อนเอาวอนด้วยจิตจำนง ตั้งใจให้ซื่อตรงหวังว่าแฟนคงจะให้แรงใจ ขอบคุณมาลัยกำลังใจด้านหน้าเวทีจากกี่เดือนกี่ปีขอมวนคนนี้ยังเป็นคนเดิมแฟนไม่ตีจากยังรักยังเชียร์เหมือนเดิมขอกำลังใจเสริมแฟนเพลงอย่าได้ นายนี้ กลับมาอีกทีพร้อมคุณความดีที่ยังส่ง เอฟ ซี ยังมันคงจะไม่ลืมลงแฟนเพลงเมตตาหอมหวนคงกลาพี่น้องที่ช่วยนำพากำลังใจนั้นนะศรัทธาไม่เลือนหาย เสียงลำเสียงร้องทุกทำนองที่เคยอ่อนอ่อนลูกชาวเมืองอุดรมาอ่อนลูกหลานปู่ตาไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามทั่วทิศแฟนเพลงเมตตาขอให้บุญรักษาที่ได้มาขับร้องกล่อม แหว ขอเสียงแรงตาอย่าเพิ่งมาคนหน้าเวทีทักแม่ครูคนนี้จำได้บ่น้อแม่นะจ๊ะขอเสียงแม่ค้าดังๆเถิดนะแฟนจ้า ขอเสียงคนโสที่ผัวไม่ได้ตามมาฝากขอเสียงแน่ค่ะ
ขอเสียงคนจะรวยหนอ
ถ้าผัวไม่มาถือว่าผัวไม่มี แม่ครูคนนี้แม่ครูคนดี เอฟ ซี ทุกท่านฝากติดตามผลงานจะเป็นลูกหลานศิษย์ของปู่ตา สร้างสะสมเคยทำกันมาฝากขอเสียงแน่จ้า เจ้าภาพจงเจริญ
ขอเสียงคนโสดกันเร็ว
ทุกคนเถิดแฟน โอ้ยจะลมนะพ่อเด้อขอบคุณค่ะ อ่า
เอาไปห้างต่อครับไปห้างสัตว์ตาย
ขอเสียงไม่ห้างกันแล้ว
อ้าวยาวไปเรื่อยๆจ้านักเรียน
แม่ห้างจังเจ้าอยากเอาเป็นลูกเป็นเมีย ไผว่าเจ้าเสียได้มาเป็นเมียของอายได้บ่ จิตมันแห้งแห้งไอ้บ่เคยตีลูกที่บ่มีพอ มาพบเจ้านี่หนอแม่ห้างลูกสามคืองามแต่นอ
น้องเป็นแม่ค้าแต่บ่ได้ทางคือกระโต ลูกบ่มีพ่อเขาทิ้งเขาปาลูกไป ขอเป็นบางเอาสิ่งที่ผ่านไปสู่เขาไป เป็นแม่ห้างใหญ่ ให้ไป กะคงเสียใจ
เจ้าไผสีเบาสีบาบ่ดี แต่อายคนนี้ฮักหมดใจ บ่มีไผทอง ให้ตีว่าห่างมันบ่ได้ห่างคือกะทอแม่ห่างบ่ถึงเจ้าน้องลูกอยากที่พออ ขอรัก
น้องเป็นแม่ค้างก่อน ขาดคงเข้าใจ ท่านเอาหัวไม้ยานเป็นคือผัวเก่าเธอหนอ ขอเจ็บหน้า ให้มันสำราญหัวใจก่อน เมื่อนี้เบรกแตกแล้วหนอพวกแม่ห่างใหญ่ขอทำใจก่อนนะ
ขอเสียงแม่ห้างใจไอ้วางรับได้เสมอ ท่านใดมาเจอ กับหัวใหม่แล้วเจ้าสิโอน เงินผัวสิปาแม่ผัวเจ้านี่ขาดความอบอุ่นใจพี่ก็ให้แม่คุณขอมอบไปดุลให้กับแม่ห้าง
ขอเสียงคนบ่มีผัวได้เร็ว
อ้าวขอเสียงแม่ห่างเลย
วันนี้ทีมงานเอ็มพีไปพร้อมพี่น้อง
แม่ห้างจังเจ้าไผสิเว้าสิว่าบ่ดี แต่อายคนนี้หักหมดใจ บ่มีไผทอ ไผตีว่าห่างมันบ่ได้ห่างคือกะทอมแม่ห่างขอถิ่มเจ้าน้องลูกอยากที่พออายขอรัก
น้องเป็นแม่ค้างใจยังหวานยากคงเข้าใจ ท่านเอาผัวไม้อยากเป็นคือผัวเก่าเด้อหนอ ขอเต็มหน้า ให้มันสำราญหัวใจก่อน เมื่อนี้เวกแตกแล้วน้องพวกแม่ห่างใหญ่ขอทำใจก่อนขอเสียงเลยเด้อ
ขอเสียงแม่ห้างใจไอ้ว่างรับได้เสมอ ท่านใดมาเจอ กับผัวใหม่แล้วเจ้าสิโอน แม่นผัวสิปาหัวเจ้านี้ขาดความอบอุ่น ใจนี้มอบให้แม่คุณขอมอบให้อุ่นให้กับแม่ห้าง เฮ้ย
สวดสวด
อันนี้คือการแสดงด้วยว่ามันตีกันดีๆได้เนี่ย
ไทยเอ็มวีไทยเอ็มวีประกอบฉากนะครับเพลง
เออไทยวี ค่ะ
หลายเพลงนะครับผม
ค่ะเพลงใหม่ล่าสุดของแม่ครูกับอาจารย์สมจิตแล้วค่ะ
นะครับ
ค่ะขอฝากไว้ด้วยค่ะเด้อ ค่ะหลายผลงานเพลงกำลังไทย เอ็ม วี อยู่เดี๋ยวนี้คือสุดสแนนเกี่ยวสาวนะคะมักสาวอ้วน <laughs> ค่ะ
และอีกงานเพลงนะครับอาจารย์เอ่อแม่กู้นมยโส
ค่ะขอฝากไว้ด้วยค่ะหนุ่มยโส
ว่าจะไป ว่าว่าจะไปหาดารามิวสิกอยู่อันพุ่นน่ะอยู่อันหนองคายบ่ได้มันอยู่ใกล้ๆนี่
อืม เออป้าดมาเป็นตาสะอ่อนเถอะคนไทยลาบลางว่าจังไดก่อนเกินวางได้ก่อน อวนสวนเอ้ย
เอาแต่เกินเล็กน้อยนะครับ
อ้วนส่วนเอ้ยแก้มน้องอ้วนส่วนไปลำใส่กะมวนกันคนอ้วนมาเฟียมละคันมันได้เป็นเมียคือสิดีเอานี่สิพาเล่นบักอีตุบตับตุบตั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 บ
<laughs> เมือดมือเมือดคืน <laughs> นี่ละเพลงนี่ละหาคนอ้วนแสดงนะคะหาคนอวบอึม ค่ะแม่ครู่กับบ่ได้เพราะว่าแม่ครู่ หุ่นบางลางเที่ยวจังสินะ
ใครอยู่เมื่อเป็นงานนะขอไปกู้
อ่ามื้อนี้เป็นการเป็นงานหยังนะคะวันที่เก้าธันวาสองห้าหกแปดนะคะบอกพี่บอกน้องคือครบรอบองค์ปู่ชีพขาว เลขที่เก้าเก้าแปดนะคะพร้อมกับปู่ตาของเฮาได้นำพาลูกหลานได้สร้างบุญสร้างกุศลนะคะที่แม่ครูได้ไปสร้างอยู่ทางวัดว่าอาราม
ครับผม
วัดป่าบ้านมืดนะคะเด้อวัดหลักนะคะสร้าง หลายสิ่งหลายอย่างตอนนี้สร้างมหาเจดีย์กำลังจะแล้วเนาะค่ะกำลังจะแล้วเสร็จทาแล้วเสร็จภายในพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ครับ
สามมือสามคืนนะคะจัดหมอลำไปนะคะ
ฉลอง
ค่ะจะลอง
ครับผมนะครับเลยขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพี่คุณน้องทุกคนทุกคนเรากันเนาะ
ค่ะ
เอาเคลียร์กันแล้วไปทั้งล่างนะ
ครับผม
เออ
มื้อนี้ก็
กำลังสิตีกัน
ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมื้อนี้ขอบคุณทั้งย่าอายเพิ่นมาซอยพี่ลุง
กัน
ครับ
ค่ะ
ฟ้ากุลาชัยแล้วก็ นักร้องโรคจิตมนต์สิทธิ์คำสร้อย
อีกอย่างก็อีกอย่างก็อาจารย์
นักร้องโรคจิตมนต์สิทธิ์คำสร้อยและ นักร้องใกล้จะบ้าลุงฟ้ากุลา
เรา
โอ
ชัย
เราเป็นโร้ค
ย
ว่าเราเป็นโรคเกียรติอีหลีแต่ไอ้มนต์สิทธิ์คำสอนสิพิสูจน์เบิ่งมื้อนี้ล่ะ
เอาบริมาด้วยใจสุบุทุกคนเนาะนะครับ
เดี๋ยวจะน้อยขึ้น เดี๋ยวจะน้อยขึ้นมา
เอาฟะ เออจักหน่อยนะคะบ่นานเกินรออีกจักผลงานจักเพลงอาจารย์
อาจารย์ แม่ครู่อียังกระซางขันเท่าเป็นศิลปินรวมกันแล้วสายบุญน้ำกันแล้วจะได้กันหนีบ่มมอยู่แล้ว
แม่นบ่
ต้องมาเจอกันทุกเมื่อทุกเว้นทุกช่วงเวลาเวลา
โอ้ยว่าแล้วเนาะ เฮ็ดจังได๋ก็หนีบ่มุม
หนีบ่มมอยู่แล้วพี่น้องเอ๋ย
หนีบ่มุม